Never break, always fight, never quit, do it right, play the game.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็กราบสวัสดีเสี่ยหมูนะครับ
ครับ ครับ
เฮียหมูกฤษดาไผ่สมบูรณ์นะครับท่านเป็นเจ้าของลานไม้โคกปีบนะครับซึ่งมีลานไม้ถึงห้าโรงนะครับแล้วก็เป็นลานไม้ที่รับซื้อไม้เชื้อเพลิงไม้กระดาษแล้วก็ไม้แบบเจ้าใหญ่ๆเลยนะครับในพื้นที่ของภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ ปราจีนนครนายกสระแก้วนี้ท่านก็ รับซื้อไม้ ทั่วไปเลยนะครับก็ พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่มีไม้ให้ท่านไปเหมาไปตีราคาอยากให้ไปรับซื้อนะครับ ก็แจ้งมาได้นะครับทางเพจของแม็กได้นะครับ วันนี้นะครับมีโอกาสดีวันนี้ได้มาดูรถตัวแม็กรุ่น เจ็ดสิบห้าแรงม้าสี่สูบนะครับเป็นรุ่นที่ใช้ในการลุยแปลงนะครับซึ่งซึ่งเสี่ยท่านก็ซื้อมาคันล่าสุดนะครับเป็นน้องใหม่นะครับขออนุญาตสอบถามเสี่ยหมูนิดนึงตอนนี้รถคีบแม็กมีทั้งหมดกี่คันครับตอนนี้
ตอนนี้มีหกคันครับ
มีหกคันเลยนะครับเป็นแม็กทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ทั้งหมดเลยครับ
ก็จะเป็นแม็กสามสูบอยู่
อยู่อ่าห้าคันครับ
ห้าคัน
แล้วก็อ่าสี่สูบหนึ่งคัน
สี่สูบหนึ่งคันที่มาใหม่
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
โอ้ซื้อทั้งห้าคันเลยนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
ตอนนี้ทำไมเลือกแม็กครับผม
โอ้มันมันทำงานคล่องแคล่วว่องไวครับ แล้วก็ประหยัดเวลา
อืม ครับ
แล้วก็อ่าเรื่องที่สำคัญมันประหยัดน้ำมันด้วย
ไปอย่างนั้นมันเฮียเคยจับไหมว่ามันกินน้ำมันชั่วโมงหนึ่งกี่กี่ลิตร
ใช่ครับ ก็ ตอนนี้มันก็ยังยังครับ
ยังไม่ยังไม่เคยจับจริงๆจังแต่ถ้าเทียบกับเครื่องจักรแบบอื่นตัวนี้
ยังไม่เคย <laughs> ยังไม่เคยจับครับ ผมว่าประหยัดกว่าประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ประหยัดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ครับ
เลย แล้วไม้ที่ได้ล่ะครับไม้ที่ได้
เคยเปรียบเทียบนะครับอ่าพ่วงหนึ่งก็ใช้น้ำมันอยู่ประมาณห้าร้อยบาท
พ่วงหนึ่งห้าร้อยบาท
ใช่ครับประมาณห้าร้อยบาทครับพ่วงหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วเครื่องจักรแบบอื่นเฮียใช้ไหมครับเคยใช้ไหมพวกแบ็คโฮพวกอะไร
ก็ ก็เคยใช้ครับ เคยใช้อยู่
ถ้าเทียบกันเป็นไงบ้างไม่รู้
เปรียบเทียบกันตัวนี้โอ้ยเร็วกว่าประหยัดกว่า ใช้คนน้อยกว่า ใช้ลูกน้องน้อยกว่าครับ
แล้วครับ ตอนนี้ใช้คนคนเดียวยังมั้ง
ในการทำงาน ใช่ <laughs> ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับใช้ใช้คนคนเดียวแต่ถ้าเกิดเราใช้พวกรถแมคโครพวกเนี้ยเราต้องใช้คนเลียงข้างบนอีก
ครับผม
ก็ใช้คนเยอะพอสมควรครับ
อ๋อ อ๋อแรงงานคนนี้ก็ตัดไป
ใช่ครับ ใช่ครับ เราลดต้นทุนได้ตัวนี้ครับ
เยอะเหมือนกัน ลดต้นทุนได้นะครับผมการทำงานสดใสเนาะ
ใช่ครับ สดใสครับ
สดใส
คล่องลูกค้า work work ครับ ลูกค้าก็ happy ด้วย เขาชอบเวลาของเราคีบไม้ลงจากอ่าลูกค้าเขาก็
ครับผม
คล่องแคล่วว่องไวครับ
อ๋อแล้วเขาไม่ต้องรอนานไม่ต้องเร็ว
ใช่ไม่ต้องรอนานไม่ต้องติดคิวครับเขาทำรอบได้อีก
อ๋อ
วันหนึ่งตัดได้สองสามเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ครับ
โอ้ปกติก็จะมีซื้อในลานด้วยทั้งหมดห้าลาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เข้าแปลงด้วย
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นเพียงหนึ่งแปลงที่ทางเสี่ยท่านมา ซื้อนะครับแล้วก็มารับเหมาแล้วก็ขนขึ้นเองนะครับก็เป็นแปลงไม้ยูคานะครับโดยปกติแล้วไม้อื่นนะครับไม้กระถินเทพาไม้ยางท่านก็รับซื้อหมดนะครับแล้วก็เข้าแปลงทั้งหมดเลยนะในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
ไม่ยัง ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็จริงๆแล้วผมก็ยกให้ท่านเป็น ผู้มีอิทธิพลด้านไม้ด้านทางนี้เหมือนกันนะครับผมก็มาเยี่ยมแกหลายทีนะครับก็ขอบพระคุณนะครับเพราะว่าที่ไว้วางใจแม็กเพราะว่าก็เห็นท่านซื้อมาตั้งแต่คันแรกๆจนณปัจจุบันหกคันแล้วท่านก็ยังซื้อนะครับ
ครับครับ ครับ
ซึ่งจริงๆราคาก็ไม่ได้ถูกกว่า คู่แข่งมั้งครับน่าจะแพงกว่า
ครับ น่าจะแพงกว่า
แพงกว่าใช่ไหมครับแต่ก็ยังมั่นใจแม็ก
<laughs> ยังยังมั่นใจครับ
นี่แหละครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรา อยากจะขอบคุณทาง เสี่ยหมูท่านนะครับ
ครับ
ก็ฝากถึง เอฟ ซี แล้วก็พี่ๆน้องๆที่ดูคลิปอยู่นะครับถ้าท่านอยู่ในพื้นที่ นครนายก ปราจีนสระแก้วฉะเชิงเทราพื้นที่นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางสนามชัยเขตหรือทางกบินบุรีอะไรต่างๆนะครับ สนใจที่จะขายไม้หรือจะให้เราทางเสียท่านเข้าไปดูไม้นะครับไปประเมินราคาไม้ก็ติดต่อมาได้นะครับ inbox เข้ามาทางเพจหรือทางช่อง YouTube ของเรานะครับก็ยังไงก็ขอบพระคุณเสี่ยหมูอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ไว้วางใจให้แม็กได้รับใช้ถึงหกคัน
ครับ ครับผมครับ
นะครับผมขอบคุณมากๆครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ